ฝึกอ่านเตรียมสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกเสียงคำ ท้องฟ้า สามล้อ ทอเสื่อ ไม้ค้ำ กางมุ้ง จัดสรร ทั้งหมด มากกว่า เล็บมือ ก้อนเมฆ ต้นสน วงจร ถนน ทราย ตลาด มะละกอ เตรียมตัว พยาบาล โศกเศร้า